รายการสุขกายสบายใจร่วมส่งมอบความสุขโดย น้ำมันถั่วเหลืองตราองุ่น BSC Essence BSC Cosmetology ชุดชั้นใน Wacoal น้ำแร่ใหม่ เปานาโนเทค สนับสนุนโดยเทคโนแก๊ส
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สุขกายสบายใจกับส้มและพี่โน้ตเช่นเคยค่ะ
เจอกับเราสองคนนะคะ สุขทั้งกายแล้วก็อุ้ยสบายทั้งใจ
ใช่แล้วล่ะค่ะวันนี้เรามีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมเยอะมากเลยค่ะ
ค่ะ
อย่างช่วงแรก
อือฮึ
Beauty Insight by Wacoal ค่ะพี่โน้ตวันนี้น้องเครียดมาก เพราะว่าน้องเนี่ยนะคะจะหาของขวัญไปให้เพื่อนที่ตั้งครรภ์อยู่
อือฮะ อ้าว
แต่คือแบบว่าปกติเราก็ซื้อแต่แบบว่าถ้าคนที่แบบว่าคลอดแล้วซื้อให้ลูกเนี่ยโอเคเข้าใจได้แต่ไม่รู้ว่าถ้าสมมติว่าเพื่อนกำลังตั้งครรภ์อยู่เราจะซื้ออะไรให้เพื่อนดี
อ่าฮะ ใช่ใช่ อือฮึ โอ้โหวันนี้นะอยากจะบอกเลยว่าต้องซื้อของขวัญชิ้นนี้รับรองว่า work แน่นอน
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาติดตามกันใน Beauty Insight ค่ะ
ค่ะในช่วงของ Health Around นะคะวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับเชื้อไวรัสอีโบลาที่ตอนนี้เนี่ยนะกำลังแพร่ระบาดอยู่นะคะแล้วก็หลายคนก็มีความกังวลว่าเอ๊ะมันจะเข้ามาในประเทศไทยไหม
ค่ะ
การคุ้มกันทั้งหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนกระทรวงสาธารณสุขเขาจะคุ้มกันกันยังไง
ค่ะ
แล้วมันน่ากลัวขนาดไหนเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักกับเจ้าเชื้อนี้กันค่ะ
โอเคค่ะและในช่วงสุดท้ายค่ะที่เป็นทริคนะคะวันนี้ก็มีเมนูอร่อยๆมาฝากคุณผู้ชมอีกแล้ว
ว้าว
ใช่ค่ะกับการทำผัดหมี่โคราชแต่ต้องบอกว่าไม่ซ้ำกับครั้งที่แล้วนะคะพี่โน้ตวิธีการในแต่ละครั้งเนี่ยต้องบอกว่ามีวิธีการที่ต่างกัน
อือฮะ อุ้ยทำได้หลายวิธีเหรอ
ใช่แล้วแต่ว่าสะดวกสบายและรสชาติอร่อยอย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะ แน่นอนเลยนะคะทั้งหมดนี้ไปติดตามกันได้ในไฮไลท์ของรายการค่ะไปกันเลย
ไปเล ย
ค่ะเพราะอย่างที่บอกไงสรีระของคนท้องเนี่ยนะ
ค่ะ
พอท้องอ่อนๆมันก็ยังจะเล็กๆอยู่เนาะ
อืม
พอค่อยๆแบบประมาณ4เดือน5เดือนก็เริ่มใหญ่เริ่มใหญ่จะใส่ชุดชั้นในตัวเดิมมันก็ไม่ได้นะ
อืม
ไม่เพียงแค่เฉพาะแบบว่าช่วงล่างเท่านั้นนะไม่ใช่แค่กางเกงชั้นในแต่เสื้อชั้นในเนี่ยก็เกี่ยวด้วยเราจะพาไปรู้จักกับเชื้อไวรัสอีโบลาไปทำความรู้จักกันว่าเจ้าเชื้อไวรัสอีโบลาเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วก็ความรุนแรงของมันเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ อืม อืม ค่ะ วันนี้เราจะมีเมนูผัดหมี่โคราชมาฝากใช่ไหมคะแต่ว่าวันนี้ค่ะวิธีในการทำนั้นแตกต่างจากทุกครั้งโดยปกติทั่วไปแล้วเราจะใช้เตาแก๊สในการทำ
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
วันนี้แตกต่างยังไงบ้างคะ
คือเราจะใช้กระบวนการ cooking ด้วยไมโครเวฟนะฮะ
อ๋อ
ช่วง Beauty Insight by Wacoal
Beauty Insight by Wacoal ค่ะแหมพี่โน้ตค่ะ อุ๊ยทำอะไรอ่ะ
ก็นี่ไงกำลังหาของขวัญให้ส้มอยู่นี่ไงที่ส้มบอกว่าจะเอาของขวัญไปให้กับเพื่อนที่ตั้งครรภ์อยู่ใช่ไหม
อืม อ๋อ ค่ะ อ๋อใช่คือแบบว่าตอนนี้คือคิดหนักมากว่าแบบว่าถ้าสมมติเพื่อนคลอดแล้วโอเคเราซื้อของที่แบบว่าไปให้ลูกได้แต่ทีนี้ว่าแบบอยากจะซื้อของให้เพื่อนค่ะพี่โน้ตแต่ว่าเพื่อนกำลังตั้งครรภ์อยู่
อือหือ ถูกต้อง อือหือ เพื่อนส้มท้องกี่เดือนแล้วอะ
อืมตอนนี้เหรอคะพี่โน้ตกำลังแบบว่าเริ่มท้องไม่โตมากเท่าไหร่อืม
อ๋อนี่อยากจะบอกเลยนะว่าชุดชั้นใน
ค่ะ
Wacoal เนี่ยนะสำหรับคุณแม่นี่ที่กำลังมีท้องอ่อนๆเนี่ยเขามีเป็นแบบไตรมาสนะส้ม
อืม อ๋อ
ของเพื่อนส้มท้องอ่อนๆใช่ไหม
อ๋อ ค่ะใช
เดี๋ยว่นะนี่เห็นไหม
โอ้
1-3 เดือนเป็นไตรมาสแรกของการตั้งครรภ์
อืมคืออย่างนี้นี่เองคือบางทีเนี่ยคือคนตั้งครรภ์เขาต้องมีชุดชั้นในเฉพาะใช่ไหมพี่โน้ต
ถูกต้องแล้วนะคะแล้ววาโก้เนี่ยนะเขาก็จะแนะนำเป็นไตรมาสไตรมาสนี่พอมาก็เป็นเดือนที่4ถึงเดือนที่6 อย่างนี้นะคะแล้วก็ตั้งแต่เดือนที่6ไปจนถึงคลอดเลย
อ๋อ ค่ะ อืม อ๋อ โอ้งั้นคือก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องทำความเข้าใจก่อนใช่ไหมคะว่า เพื่อนเราท้องกี่เดือนแล้วก็เหมาะกับแบบไหนดี
ใช่ ถูกต้องแล้วนะคะเพราะอย่างที่บอกไงสรีระของคนท้องเนี่ยนะ
อืม ค่ะ
พอท้องอ่อนๆมันก็ยังจะเล็กๆอยู่เนาะ
อืมใช
พอ่ค่อยๆแบบประมาณ4เดือน5เดือนก็เริ่มใหญ่เริ่มใหญ่จะใส่ชุดชั้นในตัวเดิมมันก็ไม่ได้นะ
อืม อืม
ไม่เพียงแค่เฉพาะแบบว่าช่วงล่างเท่านั้นนะไม่ใช่แค่กางเกงชั้นในแต่เสื้อชั้นในเนี่ยก็เกี่ยวด้วยเพราะบางทีคุณแม่พอแบบท้องแบบหลายๆเดือนไปนะมันก็จะเริ่มอวบอันเอาอย่างนั้นดีกว่า
ค่ะ อืม อื ม ค่ะ เริ่มอวบอาใช่
ไม่เรียกว่าอ้วนนะคะคุณแม่เดี๋ยวจะกังวล
<chuckles> อา
เรียกว่าคุณแม่อาจจะเริ่มอวบอันขึ้นมันก็จะต้องแบบเลื่อนไซส์เสื้อชั้นในหน่อยนะส้มนะ
โอเคได้เลยค่ะถ้างั้นเดี๋ยวก่อนอื่นนะคะก่อนที่ส้มจะไปเลือกซื้อเนี่ยนะคะพี่โน้ตเดี๋ยวเราไปดูสกู๊ปกันก่อนดีกว่านะคะว่าคุณแม่ในแต่ละช่วงวัยนั้นเหมาะกับชุดชั้นในแบบไหนกันบ้าง
จ้ะ ได้เลย
โอเคไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะ
ช่วงเวลาการตั้งครรภ์ของคุณแม่แบ่งเป็น 3 ไตรมาส จะมีการพัฒนาของขนาดทั้งหน้าอกและหน้าท้อง ไตรมาสแรก 1-3 เดือน เต้านมจะรู้สึกเจ็บ ใต้รักแร้ตึง จนรู้สึกถึงความหนักของเต้านม ซึ่งเป็นสัญญาณบอกถึงการเตรียมความพร้อมในการสร้างน้ำนมสำหรับเจ้าตัวน้อย เพราะฉะนั้น อกก็จะขยายใหญ่ขึ้นและไวต่อความรู้สึก บริเวณท้องก็จะเริ่มตึงและมีอาการท้องผูกมีอาการตกขาวมากกว่าปกติ และคุณแม่ตั้งครรภ์ก็จะเริ่มรู้สึกอึดอัด เพราะกางเกงในที่เคยสวมใส่ปกติอาจจะใช้สำหรับช่วงเวลาตั้งครรภ์ไม่ได้อีก ชุดชั้นในที่เหมาะสำหรับสรีระที่เปลี่ยนไปในช่วงไตรมาสแรก ยกทรงควรมีการออกแบบพยุงเต้าทรงให้ความยืดหยุ่น และรองรับน้ำหนักได้มากกว่าปกติ และมีโครงอ่อนพิเศษเหมาะสมกับฐานเต้าทรงคุณแม่ ที่จะมีการขยายในช่วงนี้หากเสื้อชั้นในที่ใส่อยู่เริ่มอึดอัดไม่สบายตัว คุณแม่ควรเปลี่ยนใหม่ทันที กางเกงชั้นในก็ควรออกแบบเพื่อรองรับการขยายของครรภ์อย่างต่อเนื่อง เนื้อผ้าต้องไม่ระคายเคืองผิว เมื่อเข้าสู่ไตรมาสที่ 2 4-6 เดือน ก็ต้องมีการปรับตามความเหมาะสม เพราะท้องจะขยายใหญ่ขึ้นอีกช่วง ที่เห็นเป็นรูปเป็นร่าง ว่าท้องใหญ่ขึ้นชัดขึ้น ตามการเติบโตของทารกในครรภ์ทรวงอกจะเปลี่ยนแปลง ต่อมน้ำนมขยายตัว ขนาดของเต้านมจะใหญ่ขึ้นอย่างเห็นได้ชัดประมาณ 1-2 ครับ น้ำหนักมากขึ้นจะทำให้เต้านมคล้อยลง ส่วนท้องจะใหญ่ขึ้น เอวจะค่อยๆหายไป น้ำหนักท้องจะเลื่อนไปข้างหน้า ทำให้ช่วงนี้คุณแม่ปวดหลังและปวดเอวได้ง่าย ชุดชั้นในควรเลือกยกทรง ต้องมีผิวสัมผัสนุ่ม มีสายบ่าที่รองรับน้ำหนักเต้าทรง และตะขอที่สามารถปรับเพื่อรองรับการขยายของลำตัวได้ทุกระยะของการตั้งครรภ์ กางเกงในควรเลือกแบบตัดต่อด้านหน้าเพื่อการยืดหยุ่นของท้องและเพื่อเพิ่มการพยุงครรภ์ ไตรมาสที่ 3 ช่วง 7-9 เดือน คุณแม่นั้นจะต้องมีร่างกายที่เตรียมพร้อมสำหรับการคลอด อกจะมีความใหญ่และหนักขึ้น ท้องจะตึงและแข็งขึ้น ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณแม่จะมีน้ำหนักมาก ซึ่งเป็นสาเหตุของการปวดหลังหลังคลอด การเลือกใช้กางเกงในพยุงครรภ์จะช่วยให้คุณแม่ทรงตัวดีขึ้น และควรจะใส่ยกทรงแบบเปิดเต้าสำหรับคุณแม่ หลังจากคุณแม่คลอดเจ้าตัวน้อย ควรให้น้ำนมลูกทันที เพราะนมหยดแรกนั้นอุดมไปด้วยคุณค่าทางสารอาหาร และคุณแม่เองก็ควรจะเพิ่มความสะดวกในการให้นมลูก ด้วยการเลือกชุดชั้นในที่สามารถเปิดให้นมลูกได้ ช่วยในเรื่องของความสะดวก ยังช่วยดูแลเต้าทรงไม่ให้หย่อนคล้อย แผ่นซับน้ำนมก็ขาดไม่ได้เช่นกัน ส่วนท่อนล่างควรใส่สเตย์กระชับหน้าท้องเอวสูง เพื่อควบคุมบริเวณเอว สะโพก และหน้าท้อง ให้ค่อยๆกลับสู่สภาพเดิม และถ้าหากต้องการการกระชับต้นขา ก็ควรใส่เป็นสเตย์ขายาว หรือเป็นแบบบอดี้สูทก็ได้ แค่นี้ก็รับมือกับการเป็นคุณแม่มือใหม่ใส่ใจลูกน้อยและใส่ใจตัวเองไปพร้อมๆกันได้แล้วล่ะค่ะ
อ๋อโอเคเข้าใจแล้วค่ะพี่โน้ต
นี่เป็นยังไงบ้างล่ะใช่แล้วนะคะเพราะว่า
ทีนี้ก็เลือกถูกแล้ว ใช่
Wacoal เนี่ยนะเขาเน้นแล้วก็บอกเอาไว้นะคะว่าคุณแม่เนี่ยนะที่ตั้งครรภ์ในแต่ละไตรมาสเนี่ยจะต้องใส่แบบไหน
ค่ะ
ทำความเข้าใจกันไปแล้วก็อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมค่ะถ้าหากว่าเป็นคุณแม่ที่ตั้งครรภ์อยู่
ค่ะ
ก็ไปซื้อมาสวมใส่ได้แต่ถ้าใครืจะหาของขวัญอย่างส้มเนี่ยนะก็ไปหาซื้อได้เช่นเดียวกั
อ ม โอเคค่ะแหมต้องขอบคุณ
น
Wacoal จริงๆนะคะพี่โน้ตเพราะว่าเขาเนี่ยเข้าใจผู้หญิงจริงๆ
จริงๆนะตั้งแต่ผู้หญิงที่เป็นแบบวัยรุ่นอย่างเรา
อืม ใช
จนถึงผู้หญิงที่แบบว่าเป็นวัยคุณแม่
่ <chuckles> ชัดเจน <laughs> ชัดเจน
ชัดเจน แล้วก็แบบเป็นคุณผู้หญิงที่แบบว่าอาจจะสูงวัยนิดนึงมีหมดทุกวัยเด็กๆเขาก็มี
ค่ะ โอเค นี่แหละค่ะคือเรื่องราวดีๆที่เรานำมาฝากในช่วงของ Beauty Insight by Wacoal ค่ะ